นี่ทุกท่านครับวันนี้เราจะบุกเหมือนเดิมเนาะ หมายเราเป็นหมายวันนี้ หมายประจำ ไม่รู้จะไปไหนสุดท้ายมันตายแถวนี้แหละ เนาะ ได้ข่าวว่าเขารื้อผักนะ เขารื้อผักดูมันจะมี ไม่มีที่แอบไงอันนี้ ดูเราจะมีจังหวะได้สับมันหรือเปล่า เนาะ มายังไม่ทันนี่ แจ๋วอ่ะ ได้วะ อ๋อไม่ใช่มูลกับปืน
ผมตัดหญ้า
ติดตะจ้า
ถ้าปลานี่ก็ต้องตัดหัว
ยาว อะไรวะหมายังไม่ทันเดินยังไม่ทันถึงที่ทำท่าเลย แหลกันแล้ว ยาว เฮ้ยโดโดโด แหละโดโดโด โอ้ยังไม่โดยังไม่ได้เลยพี่
อ๋อ
มีหน้าในติ๊กนะกินได้นะพี่
อ๋อ
ล่วงเอาล่วงเอากาแฟอะไรก็มี
คนละเจ้าเหรอครับ
ไม่อันนั้นน้ำกินไงอันนั้นถังแช่
อ๋อนั่น อ๋อเขาใส่ปลา เรื่องนะ
เพิ่งมาถึงไงนะ แหมยังไม่ทันเลยกดซะแล้ว โดนแล้วครับชะโดยักษ์ อ๋อ เอาวนอย่างนี้ได้เหรอ ผูกไว้ก่อนผูกไว้ก่อนผูกไว้ก่อน ผูกไว้ก่อน ผูกไว้ก่อน ผูกไว้ก่อนจะลงไปเอาให้มันน็อกซะก่อน ดูลูกดอก GPS โซน่า โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตายก็ร้อยตายก็ร้อยใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นก่อน เฮ้ย หลุดแล้วไงวะ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่หลุด ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่มาไปก่อน อย่าไปไหนนะจ๊ะอย่าไปไหนนะจ๊ะไปไหนนะจ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ย ต้องแสดงความเสียใจนะครับเพราะว่า ลงไปเอาแล้วมันขาด <laughs> โอ้โห 4-5 โลมีแน่ๆ เผลอถึง6อ่ะโอ้โห อะไรวะเห็นตุ่ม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 สายแช่ กะให้มันน็อกใช่ไหม ให้มันหมดแรงอ่ะเราเห็นแล้วมันพับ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 อยู่ แล้วลงไปเอาหลุดพอดีเลยซวยชิบเป๋งเลย เปียกน้ำเลยลงน้ำฟรีเลยวันนี้ผม ไม่เป็นไรเอาใหม่มันเป็นเรื่องธรรมดา ของสายยิงเนาะไปเราลืมต่อดูจะมีผลงานหรือเปล่า เนาะ ตัวนี้เราพลาดแล้ว มาตัวใหญ่เลยตัวเท่าขาเลย โอ้ย ไม่เป็นไร ลุยต่อผม โอ้ ขี้ตัวใหญ่มากเลย ไหนวะ ตัวปุ้มเลยอ่ะตัวใหญ่มากเลย ผมมองจากสายตาเนี่ย 4-5 โลยาวเป็นขาเลย แม่ไม่รู้มันดิ้นท่าไหนหลุดก็ไม่รู้มัน ให้มันย้ายหมายดูไป เรามาดูพุ่มอื่นดูเผื่อพุ่มอื่นมี ไปเลยครับ เหนื่อย แหมตัวนี้ไม่โตนะ ตัวนี้ไม่โต มีตัวโตอยู่ ตัวนี้ใส่3-4เอง ใส่สอง ไอตัวนั้นน่ะรักเจ็ด มีตัวรักเจ็ดอยู่ตัวเหลืองๆอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวผูกอีก ผูกหลุดอีกแล้วเนี่ย มาผูกไว้ก่อนนะ ผูกไว้ก่อนครับโดนแล้วครับ โดนอีกแล้ว ตัวนี้ไม่โตเท่าไหร่ เฮ้ยแหละ ยังอยู่
เอออยู่มันก็เวียนขึ้น
ขู่มันมั่ง
เออเอาตัวนั้นขึ้นเลย
อีกตัวนี้ขึ้นไม่ได้เนี่ยต้องลงไปเอา เฮ้ยแหมยุ่งเนี่ยแหละแหมยุ่งเนี่ยเดี๋ยวเพื่อมันมาเวียนเป็นลูกดอกก่อน
ไม่ลูกไม่
ฮะ
เวียนก็บอกไม่
ผูกไว้ก่อน ผูกแล้วจะขาดมันนี่ตัวก่อนหน้านี้หรือเปล่า <laughs> ใส่ สู้ไม่ได้ด้วยเบอร์120แหมตัวนึงตัวใหญ่จะแปลงเลย ตัวใหญ่มากครับ5 6 7สบายอ่ะไอตัวนี้ขึ้นก่อน ก็ต้องเอาก่อนแล้วครับ ไปเดี๋ยวลงไปงม ผูกไว้ก่อนไปปีน ไอ้สปูนแป๊บนึง แล้ว มาแนวนี้เลยนะแนวนี้ มาแนวนี้แล้วขึ้นไอ้ตัวนั้นมาตรงนี้ นี่มาตรงนี้ แล้วมาวนเข้านี่ แล้วมาเข้านี่แล้วมาจิบนี่ตัวนั้นเนี่ยเบอร์7 5 6 7อ่ะตัวเหลืองนะ ตัวไม่เขียวอ่ะเข้าเขตเหลืองแล้วปลาน้ำก่อยมันเข้าเขตเหลือง ไอ้ตัวนี้เองดืนอยู่ ไอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่เบอร์2 3 2 3 4อ่ะ แต่ตัวนั้นใหญ่จัด มาอะไรตัวก่อนหน้านี้ใหญ่จัดมาตัว5 6ขาไปเฉย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสายก่อนครับนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อดูยังมีตัวอีกหรือเปล่า แหม วันนี้มัน เป็นวันอะไรวะเนี่ยนะไปลุยครับผมดาว
ตายอ่ะ
เดี๋ยวโมก่อน
<laughs> ขายลูกดอกกันเลย
หมายของเราเนี่ยมันคมจริงๆเลยวะ
เมื่อกี้ไม่ถือมาทางลูกดอกนี่ป๋า
เดี๋ยว
ไปชักลูกดอกก็เดี๋ยวว่ายน้ำไปเทศนะ
เออ โอ้ยแต่มันจิบตายนะตายไม้มันทำไงก็ต้องกดหัวแหละยอมอ่ะ
เนี่ยปลาจมน้ำนี่
หัวก็หัววะ
กดยัง
ไปเก็บซ้ายเลยนะ
มาแล้วครับมาแล้ว10 โลช่าง10 ที
โลกว่าเนี่ย2 โลเลยเนี่ย
ได้อยู่2 โลได้
2 โล โอ้ยคือตรงเนี้ยเนี่ยคือเนี้ยเนี่ยเนี่ย คือเนี้ย
เออ
แมป เป่า
โดน GPS เข้าไป
โอ้เนี่ย
โอ้ว่า
โอ้ย เบสคมมองให้ โอ้ยางเส้นเดียวยิงทะลุทะลวงอ่ะมกเลยต้องใช้แล้ว2-3 เส้นอ่ะ
แต่เมื่อคืนนั่งทำมาลูกอ่ะ
เปลืองตังค์ ฮะ
นั่งทำมา
ถามว่าทำไม่ทันแล้วตอนนี้เอาวะ ขายสร้างเกินไม่รู้
เออจะทำทันได้ไง มัวแต่หามองยิงปลาอยู่
เออ โอ้ยดองลุงใช้เวลาเป็นชั่วโมงกันนะ
ไหนที่ไหนมีหมายเด็ดๆมั้งครับแนะนำได้นะครับเดี๋ยวไปยิง วะ
โอ้ยนั่นพวกนี้ได้พวกนี้ยิงไวไปแนะนำมัน
เวจี
พวกนี้โหด
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย เว้ยในปลาชะโดดิตัวล่างอ่ะ
ไอ้ชะโดยักษ์ ไอ้ข้างล่างไอ้ชะโดดำชะโดน้ำลึกอันนี้ชะโดลาย
เว้ย มา
เปล่า แม่ไอ้ตัวนั้นฆ่าแต่หมายตัวนั้นอ่ะโอ้ตัวนั้นย่อย ลงไปเอาไปเนี่ยแล้วไม่ดีตัว
เออ
ไอ้ตัวนี้ได้เฉย
เออตัวเล็กเออหมานี่
เดี๋ยว
เจ้า
มาไว้
โอ้ยทุเรียนลงหลังอะบานหมด นู่นน่ะ บางวานโชว์ปลาหน่อย บางวานเฮฟวี่3 โล 3 4อ่ะ3 โล 4ได้โอ้โหตัวเขียววะ ฮะ แจ๋ว
แล้ว
โอ้โหหนึ่งนี่ โอ้โห เฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดนะเว้ยอย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดนะเว้ยเฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดอย่าหลุดนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ยอย่าหลุดนะเว้ย เฮ้ย ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อยค่อย ค่อยวางแผนดีหรือเปล่า ค่อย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  จะมาไหนวะ ค่อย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  ค่อยค่อย อุ๊บ หลุด เฮ้ย เดี๋ยว เสร็จกูละมึง ไซโลครับผม ไซโลครับผมว้า เจ๋ว ไป โอ๊ย โอ้โห ใช้สวยด้วย ไอ้เจ้า โดนตรงไหนวะน่ะ โอ้โดนตรงหู ดอก GPS ของไทยของพ่อ